จากยุคมืดที่ไร้การค้า เมื่อเสียงกลองครูเสดกังวานขึ้นแผ่นดินยุโรปทั้งปวงก็สั่นสะเทือน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TheWealthofNations ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่พลิกชะตาเศรษฐกิจยุโรป เมื่อชาวยุโรปหมดหวังกับชีวิต เหลือเพียงศรัทธาในศาสนาเป็นที่พึ่งสุดท้าย พระสันตะปาปาจึงชักชวนผู้คนเข้าร่วมสงครามศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ สงครามครูเสด คือการปะทะระหว่างอัศวินคริสต์จากยุโรป และกองกำลังมุสลิมในแถบอาหรับ เพื่อแย่งชิงกรุงเยรูซาเล็ม แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แห่งศรัทธาและอำนาจ สงครามครูเสดเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และยืดเยื้อยาวนานมากว่า สองร้อย ปี กองทัพคริสต์หลายล้านชีวิต ข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มุ่งหน้าสู่ป้อมปราการอาหรับ ถึงแม้ชาวคริสต์จะไม่สามารถรักษากรุงเยรูซาเล็มไว้ได้ แต่การเดินทางครั้งนี้ได้เปิดตาสู่โลกอาหรับอันรุ่งเรือง อาณาจักรอาหรับเวลานั้นโดดเด่นทั้งคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ แพทยศาสตร์ และการค้า เมื่ออัศวินและพ่อค้ากลับคืนสู่ยุโรป พวกเขาพาสมบัติทางปัญญาเหล่านี้กลับมา ปูทางให้เศรษฐกิจยุคกลางเปลี่ยนแปลงไป จากระบบศักดินาที่ปิดตัว สู่การเปิดรับนวัตกรรมและการค้า อย่าพลาดคลิปหน้า เราจะพาคุณเจาะลึกจุดเปลี่ยนเศรษฐกิจยุคกลางว่ามีอะไรบ้าง และทำไมถึงสำคัญต่อทุกวันนี้
ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์กันนะครับ นะครับ